สัปดาห์แรกตรงนี้นะครับแบบฝึกหัดที่ผมตั้งชื่อไว้ว่าเป็น Interactive Sketch นะครับเป็นแบบฝึกหัดที่ช่วยให้เราได้ ปรับพื้นฐานแล้วกันเนาะปรับพื้นฐานการใช้งาน Grasshopper เพื่อประโยชน์อะไรง่ายๆ แบบหนึ่งก็คือการ ใช้ Grasshopper เพื่อรวบรวมคำสั่งที่เราใช้บ่อยๆ หรือขบวนการการทำงานต่างๆ ที่เราใช้บ่อยๆ แล้วเราไม่อยากจะเสียเวลาทำซ้ำนะครับ คอนเซปต์แบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเลย ถ้าเราย้อนอดีตกลับไป เราจะรู้ว่าโปรแกรมอย่าง AutoCAD อย่าง Microsoft Office อย่าง SketchUp หรือแม้กระทั่ง Revit เองนะครับ ก็มี ภาษาคอมพิวเตอร์ที่ช่วยให้เราสามารถที่จะ รวบรวมคำสั่ง แล้วก็จับกลุ่มคำสั่งให้มันเป็น ชุดคำสั่งชุดเดียวเพื่ออะไรเพื่อที่เราสามารถจะ กดปุ่มคีย์บอร์ดหนึ่งปุ่มแล้วคอมพิวเตอร์มันทำงานให้อัตโนมัติได้นะครับ ใน Grasshopper นะครับ ขั้นตอนการ รวบรวมคำสั่ง แล้วก็บอกให้คอมพิวเตอร์มันจัดการประมวลผลให้เรา ไม่ซับซ้อนเท่ากับการเขียนโปรแกรมขึ้นเองนะครับ อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ เพราะฉะนั้นตัวอย่างที่ผมจะ นำมาเสนอแล้วก็ให้พวกเราปฏิบัติตามเนี่ยก็คือการ แบ่งชั้นอาคาร เพราะว่าเป็นอะไรที่ทำกันบ่อยๆเนาะทำกันทุกเทอมทำกัน เกือบทุกๆสัปดาห์หรือเปล่านะครับ ขบวนการเป็นแบบนี้ครับ ผมจะพูดถึง ขบวนการในการ เรียบเรียงและรวบรวมคำสั่งที่จะ ได้ ชั้นอาคาร แล้วก็ให้คอมพิวเตอร์สามารถจะ หา พื้นที่อาคารทั้งหมด ให้ด้วยนะครับ ขั้นตอนเริ่มมาจาก มี mass อาคารเนาะซึ่งอาจจะเป็น curve อาจจะเป็นวัตถุสามมิติที่เป็น mesh หรือเป็น polysurface นะครับ อย่างที่สองที่เราต้องการคือเราต้องการข้อมูลครับ กรณีนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่บอกว่า อยากจะมีทั้งหมดกี่ชั้น แต่ละชั้นมีความสูงเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก็เป็นจำนวน ข้อมูลที่เป็นตัวเลขเนาะนะครับ ตัวเลขก็มีเป็นข้อมูลสามมิติ ข้อมูลตัวเลขออกมารวมกันปุ๊บ เอามา สร้างเป็น floor plate นะครับ เป็นชั้น เป็นชั้น เป็นชั้นตามข้อมูลที่เรามี พอได้เป็นชั้นชั้นชั้นเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ ให้คอมพิวเตอร์คำนวณพื้นที่รวมให้ นะครับ ก็เป็น routine ที่ทำกันบ่อยๆ ขณะที่เรา ฝึกฝนการต่อวงจรหรือว่า key code ตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราจะได้เรียนควบคู่กันไปด้วยนะครับ ก็จะมีประมาณ 4-5 หัวข้อ ผม list ให้ 4 หัวข้อนะครับ ก็คือข้อแรกก็คือการสร้าง list ของข้อมูลนะครับ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องสร้าง จำนวนชั้น แล้วก็ความสูงของชั้นนะครับ เพราะข้อมูลตัวนี้มันจะเป็น list ของ Data อันที่2นะครับ เราจะเรียนรู้วิธีการสร้าง curve จากวัตถุกรณีนี้วัตถุของเราก็คือ mass ของอาคาร ข้อ3นะครับ เราจะ เรียนรู้คำสั่งที่เราจะเอามาใช้ในการหาผลรวมของพื้นที่ และคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ ข้อสุดท้ายที่บางครั้งเราต้องทำการจัดการและก็แบ่ง การทำงาน ของข้อมูลนะครับ จัด Data Tree ของข้อมูลที่เราทำงานให้กับ โปรเจกต์นี้นะครับ มาเกริ่นนำมาแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมขอสลับไปสไลด์เบอร์ 2 จากขบวนการที่เกริ่น ให้มาเมื่อกี้นี้นะครับ เรารู้แล้วว่าเราต้องการ list ของข้อมูล ปกติแล้วถ้าเรามาพูดถึงข้อมูลที่เป็นจำนวน ชั้นของอาคารนะกับ ความสูงของอาคาร เราก็สามารถจะเรียง list ของอาคารที่เป็นลักษณะของ ตัวเลขออกมาได้นะครับ ผลลัพธ์ของ ข้อมูลเหล่านี้นะครับ สิ่งที่เราอยากจะได้เนี่ยเราอยากจะได้ข้อมูลที่เป็นตัวเลขที่มันมาเรียงกันครับ เรียงกันว่า แต่ละชั้นที่เราอยากจะแบ่ง กลุ่ม mass ตรงนี้นะครับ เราต้องการให้แบ่งที่ตำแหน่ง ที่เท่าไหร่ ระยะห่างแล้วกันไม่ใช่ตำแหน่งนะครับ ระยะห่างของแต่ละชั้นเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการ แบ่งครับการแบ่ง mass หรือวัตถุสามมิติให้มันเป็น curve มันจะมีคำสั่งที่เรียกว่า contour อยู่นะครับ ซึ่งคำสั่ง contour นะครับ ถ้าเรา พิมพ์ไปนะครับ เราจะสังเกตว่ามันมี contour อยู่หลายๆ contour contour ที่เราจะเอามาใช้แบ่งวัตถุสามมิติที่เป็น polysurface หรือเป็น mesh จะมีอยู่ 2 คำสั่งนะครับ ก็คือเป็น contour วงเล็บ extra ตรงนี้กับ contour เฉยๆนะครับสองอันนี้ต่างกันยังไงนะครับ ผมมีตัวอย่างวางไว้อยู่แล้วนะครับ ผมขอ enable ทั้งสองคำสั่งออกมาพร้อมๆกันนะครับ ทั้งสองอันมีความเหมือนกันก็คือมันจะต้องการข้อมูลที่เป็น input ครับที่เป็นงาน 3 มิตินะครับ คือป้อนเข้าไปหนึ่งตรงค่า s นี่แหละ เป็น shape เป็น brep หรือว่า polysurface หรือเป็น mesh นะครับ contour extra ก็เหมือนกันนะครับ ต้องการ BREP หรือ Mesh แต่สิ่งที่แตกต่างกันครับก็คือ Input ตัวสุดท้ายนะครับคำสั่ง contour เฉยๆเนี่ยนะครับนะเขาต้องการ Input ที่เป็น item นะครับก็คือคาดหวังว่าคงมีตัวเลขสักตัวหนึ่งแค่นั้นเองนะครับที่ใส่เข้าไปยกตัวอย่างเช่น บอกว่าให้แบ่งอาคารตรงนี้เป็นชั้นชั้นชั้นละ 3 เมตร เราก็ใส่แค่เลข 3 เท่านั้นนะครับ ขณะที่ contour วงเล็บ ex เนี่ยนะครับนะเขาต้องการข้อมูลบอกว่า distance วงเล็บ d แล้วก็มีต่อด้วยว่า as list นะครับก็คือต้องการข้อมูลที่เป็นตัวเลขที่เป็นกลุ่มๆ ในกรณีของเราในงานชิ้นนี้นะครับ ตัวเลขที่เรามีอยู่เป็นตัวเลขกลุ่มๆแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคงสรุปให้เลยเนาะว่าในส่วนแล้วคำสั่งที่เราจะมาใช้ก็คือคำสั่ง contour วงเล็บ ex นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาเอา list ของเราใส่เข้ามานะครับ แล้วก็จะเอา mass ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ อ้างอิงจาก Rhino แล้วก็เอามาต่อเข้ามาใน Grasshopper แต่ทีนี้การที่จะเขียน list ตรงนี้ขึ้นมาเองว่าจะให้แบ่งกี่ชั้น กี่ชั้น กี่ชั้นเนี่ยนะครับ มันก็คงเป็นเรื่องอะไรที่ค่อนข้างเสียเวลาเนาะเพราะอะไรเพราะว่าข้อมูลบางครั้งข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นข้อมูลประเภทแบบนี้นะครับเขาบอกว่าโซนแรกมีจำนวนกี่ชั้น ความสูงเท่าไหร่นะครับ โซนที่2นะครับ C1 เนี่ยมีจำนวนทั้งหมดกี่ชั้น แต่ละชั้นที่อยู่ในโซน C1 เนี่ยมีความสูงแต่ละชั้นเท่าไหร่นะครับ ก็ตัวเลขก็จะมาเป็นลักษณะที่เป็นตาราง เพราะฉะนั้นถ้าเรามาเอาแปลงข้อมูลจากตารางมาเขียนเองตรงนี้ ก็อย่างที่ผมบอกว่ามันก็อาจจะน่าเบื่อ เพราะฉะนั้นเรามาหาวิธีทำ list แบบนี้ขึ้นมาโดยใช้ component ของ Grasshopper มาช่วยจะดีกว่านะครับ